สวัสดีครับรีวิวถนนมาแล้วครับผม อันนี้บ้านโคกน้ำเกลี้ยงนะครับโรงเรียนบ้านหนองทุ่งเบนอ่า ทุ่งทุ่งมนครับทุ่งมน อำเภอ ศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภูครับถนนหมายเลขสองสองแปดครับ นี่เราต้องเราต่อสู้มาทางนี้เราต้องสู้ไปก่อน ถ้าไปทำแบบนั้นต้องคิดช่องใหม่ขึ้นมา มีรถเครื่องไหมฮะ ลาก หยวกกล้วย เขาว่าเราไปเรียนแบบไหม
ไม่
วันนี้เอาหยวกกล้วยพรุ่งนี้เอาอะไรดีล้อ
ล้อรถ
ทำกับข้าวดีๆเขาไปดูกันแล้วเดี๋ยวนี้ ก็ดูนั่นแหละมันอยู่ที่คอนเทนต์ใครคอนเทนต์มัน
ไปทำกับข้าวอยู่ข้างทางบ้างใต้ต้นไม้บ้าง
อำเภอศรีบุญเรืองครับนี่อะไรเนี่ยสวนน้ำอ่ะโอ้โห มีสวนน้ำด้วยนะศรีบุญเรืองอ่ะ อยู่ตรงถนนหมายเลขสองสองแปดวิ่งมาจากอำเภอศรีบุญเรืองไป จังหวัด หนองบัวลำภูอ่ะ ช่วงนี้ก็จะมีถนนสี่เลนอ่ะอ่า มา พัฒนาเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวไปจ้าฝนตกไม่ต้องได้ถ่ายอีก สิบสองสิบถึงสองโมงสามห้า นะ ถึงสองโมงสามห้าถึงตอนนี้ อ่าบ่ายโมงสี่สิบเจ็ด ก็ประมาณสามสิบสี่สิบนาทีจะถึง
ลงบินแล้วนะ
คลิปเราคนดูเป็นหลักแสนหลักล้านไม่ใช่เหรอน้อง
คลิปไหน
อ๋อคลิปปอกผลไม้
ในช็อตอะเหรอ
เออ
ไม่อยู่มันมีอยู่คลิปเดียวอะที่มันแตก เกือบหลักล้านอะ ตอนนั้นก็
หลักแสน
พันพันสองพัน
หลักพันก็จะได้แล้วนะบางคนปล้ำหลักร้อยอยู่
แล้วก็ถ้าคลิปยาวๆก็สองร้อยสามร้อย
ฝนจะตกนะครับตอนนี้สี่เลนแล้วตรงนี้สี่เลนนะมีแท่งบารีเออร์ด้วย
แปด แปดแปด
อีก ไม่กี่โลแล้วครับก็จะถึงไอ้จังหวัดหนองบัวลำภู
เก้าแปดแปดแปดศูนย์
ยังงงอยู่ว่ามันอยู่ยังไงกับหนองบัวลำภูอ่ะ มันไม่ถึงไอ้นั่นนะครับท่านผู้ชมมันถึงอุดรนะมันเยื้องไปทาง ด้านบนของหนองคายอ่ะ เออนะ เอ้หนองบัวลำภูนี่กับจังหวัดเลยนี่มันเป็นรอยต่อนะ แล้วก็มันมีแม่น้ำโขงกั้นอยู่ด้วยด้านด้านบนอ่ะเวียงจันทร์อ่ะเนี่ยเนี่ยดูตามภาพเนี่ย เนี่ยนี่เราไปตรงนี้อันนี้เลยอยู่ตรงนี้ เลยนี่เราไปเชียงคานนะ อืม จะกลับใต้ดีไม่ดีวะ เนาะ กลับใต้หมดเป็นหมื่นอ่ะ เนี่ยเงินที่เกให้หมด แล้วก็ไม่ได้ซ่อมรถ ซ่อมรถก็ซ่อมรถอ่ะ ปัญหาสองอย่างตอนนี้ซ่อมรถอ่ะ หม้อน้ำ อย่างที่สองฝาประเก็น แต่ละตัวสี่ห้าหกพัน สี่พันห้าพัน หมื่นพอดี สองหมื่นติด ซ่อมรถด้วย ตำบลหัวนาครับถึงแล้วครับถึงแล้วครับเข้าเขตแล้วครับเข้าเขตอะไรอำเภออะไรครับ เมืองไทยสินเชื่อด่วน สินเชื่อเอินเทอร์โบ โอ้โห แต่นี้ก็ให้เงินเยอะนะให้กู้เยอะหลากหลายนะ หลอกล่อได้สับ ไม่รู้ ไม่รู้ เงินสมหวังเงินสั่งได้เนี่ยเงี้ย ลาบเป็ดต้มตำหิวกัน ถนนสองสองแปด มาจากอำเภอศรีบุญเรือง ไปจังหวัด หนองบัวลำภู มืดฝนครับ ตอนนี้ บ่ายโมงห้าสิบสอง เดี๋ยวขับรถถึงก็สองโมงสามสิบเก้า สามสิบหกนาที ถ้าเกิดว่าไม่ผิดพลาด ไกลเลยอันนี้เจอ อันนี้เจอไกลเลย เป็นห่วงสงสารรถแป๊บ ถนนสบายเนี่ย ไปตัวเมืองหนองบัวลำภูเลย ถนน ถนนสูงกว่าทุ่งนา น้ำมาก็ขังในนานั่นแหละ ถนนกั้นไว้ สี่เลนหมดครับ เป็นรถสวนอะไรกันแล้วครับ ยี่สิบกิโลครับ หนองบัวลำภู ตรงนี้ก็ต่อเนื่องไปอุดรอ่ะ อืม สงสารรถแรกเลยป่านนี้ยังไม่ถึงเลย ฝนตกแล้วครับ ลงดอกแล้ว ผมปัดน้ำฝนนิดนึงครับ ฝนมันตกลงดอก ดอกฝนเฟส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  แย่เลยไปถึงไม่ได้ถ่ายครับ นี่ ว่าแล้ว มืดฝนครับ ฝนตกแล้วครับ